เลยเพียบเลย
วางแล้วเออ
โอ้
Spike planted.
สี่
อะเหมือนเห็นคนกระเด็นตายโอ้ย
One enemy remaining.
หัวทุกดอกเลย
Player standing.
เอา
ซ้ายอยู่ซ้ายอยู่ซ้าย
ใช่เหรอ
เออ
เออเป็นไงล่ะ
เฮ้ย
เอาเป็นไงล่ะยิงมั่ว
เราจะหยุดนับได้
ไปไปไป
อยู่ไหนอะ
นี่นี่
เฮ้ยไอ้เชี่ยเดี๋ยว
นั้นเก็บปืนนี้ด้วยนะ
เจ็บอะไรนะทันไหมเนี่ย
เดี๋ยว defuse เสร็จก่อนทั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 นกดตัว F กดตัว F เออ
เออมาตามเรา
มึงลองกดตัว Y ดู
คืออะไร
กดตัว Y ดู
โอ้ยมันดูสกรีนปืนได้ด้วยเหรอ
เออ
เอาอามาไป
เอ้าดีจัง
เอาแล้วปืน <laughs>
เอ้ามันไม่มีเสียงปืน
ไม่เป็นไรพี่
มีคนบริจาคการเดียนให้ว่ะ
พี่คนดีวะพี่คน เอ เอฟ เค อะครับแย่จริง
เอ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 ฮัลโหล
โอ้โอ้ยระเบิดทางนี้มา
มึงสแกนเราทำไมเนี่ย
เอว่ะเอ
อ้อยอ้อยพี่อ้อยตรงนี้ข้างหน้าผม
เอเต็มเลย
bomb drop
Spike down.
ไอ้บ้าเอ้ยมันหลบตรงมุม
หายแล้วโอ้
โอ้จิรัตได้ยืโยนเกมวะจิรัตจิรัตได้โยนเกมจิรัตไปไหนของมันเนอะ
Spike planted.
จิรัตโยนเกมอะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวคุงปิดไมค์ด้วยนะ
จิรัตไปทำอะไรอะโยนเกมอะ
Player standing.
เหลือมือคนเดียวเนี่ย
ลั่นมึงทำที่อะไรเนี่ย
กูบอกแล้วมันโยนเกมมึงทำอะไรเนี่ยโยนเกมทำอะไรวะ
มาแล้วมาเก็บจีรัตแล้ว
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
ไปไหนมา
ไอ้เชี่ยขายของอยู่
ใครอะ
โอ้มัวขายยาตอนนี้นะ
ได้ปะ
โยนเกม
ขายเครื่องเล่นเองราคาเท่าไหร่วะ
แสนหนึ่งอะนะ
หกหมื่น
โอ้ยหกหมื่นไว้ไม่ใช่แสน
ไปสิ
ด้วยไอ้สายสายถักอะไรแสน
เอ็ม สิบเจ็ด รุ่นใหม่ของฟีโอ
อ๋อ
โอ้สุดยอด
ลูกค้าทักมาในเพจ
ยังไงครับ มันมันดียังไงครับผมมันแบบ
โอ้โหนัดครับอย่าให้พูดเลยครับกูก็ไม่รู้เหมือนกันครับ ก็โอเคนะก็บอดี้ครับบอดี้
เมาเมา
แต่เขาจะขายลูกค้าดิ สุดยอดมันคือเครื่องเล่นที่ดีที่สุดที่ผมเคยฟังมาเลยครับลูกค้า โอ้โหให้ผมพูดเถอะ
ผมก็ไม่รู้
จริงเหรอครับโอ้ ผมชอบแบรนด์นี้มากใช่ไหมผมก็คิดเหมือนคุณนั่นแหละ
สุดท้ายบอกไม่รู้
เอนะ
เอเอเอ
วิญญาณนักขาย
รัดกำลังไป ยื้อไว้
Employee of the Month ใช่ไหมพี่ออย
เดิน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 นั้น
ต้องขอโบนัสพี่เก่งละ
เฮ้ยเอาวะ
เออเดือนนี้เดือนนี้น่าจะได้เยอะอยู่มั้ง
อ่าอ่าแบบแบบได้ไหม
One enemy remaining.
เอาวะ
Spike down A.
โอ้
Spike spotted.
เฮ้ยเป็นไงจี
เนี่ย
เมาใหม่กู
เออเมื่อกี้ต้นเกมยังกันนั้นอยู่เลย
ห้าสิบสอง
ตามเดินเบิร์ดวะ
มึงต้องไซโคพี่เป้งให้ซื้อนะเนี่ย
เออ
เป้ง
แต่เกิด
เมา
แต่ถ้าเกิดว่าเป็นเมาส์ไร้สายมึงจะค่าประมาณยี่สิบตอนเนี้ย
พี่เป้งต้องไปจัดเมาส์นะครับพี่เป้ง
ใช่ต้องเป็นเมาส์ไร้สายเท่านั้นนะครับ มีแต่อาร์มเท่าแหละที่ไปซื้อเมาส์เล่นเกมแบบมีสายมาเอาไม่นัด
ใช่เว้ย
แบบมีสายไร้สาย
เอ้ยใช้อะไรสายอะไรสายเออ
เออ
เออไม่ใช้มีสาย
ใครก็ต้องใช้แบบไร้สาย
เออ
เฮ้ยสโมกบีเนี่ยไม่ให้ดูบีเลยเหรอ
เปลี่ยน
หาเปลี่ยนเรื่องเนาะ
เปลี่ยนเรื่องชื่อ
มาแล้วครับน้องๆมาแล้วครับน้อง
Spike planted.
เดี๋ยวอ้อมหลัง ไอ้เฮียเจสแม่งขู่อะ
โอ้เอาวะพี่ออยโดนละ
อะโดนมีดอ่ะ
พี่รัต
เอ้า
ด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวมึงโดนอยู่ไหนเชี่ยแล้วกูโดนอะไรวะเนี่ย
บนหนึ่ง
แล้วกูจะไปยังไงนี่เอาแล้วใครมาตั้งกำแพงไว้วะเนี่ย
One enemy remaining.
เออเอาว่ะพี่ทันไหมเนี่ยนี่พี่เป้งหนีเลยพี่เป้งพี่เป้งหนี
หนีแล้วหนีแล้ว
ดู
เอ้ยทัน ระเบิด
ไม่ได้ไม่ได้กูทันนะระเบิดทันอีระเบิดทัน
ทำไมไม่มีใครดูบีเมื่อกี้
เฮียจัง
ไปดูกลางกันหมดเลยนะ
โทษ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 
ไปดูบีก็ได้
แล้วทีนี้ก็ไปมีสามคน
เอออาร์มมึงควรที่จะดูบีไม่ใช่
เอออ่ามึงกันนะ
มึงควรที่จะ smoke
ใช่มึงแบบมึงมาแบบ
ควรที่จะ smoke ปีด
มึงมาโทษเมาส์อะไรอยู่เนี่ยอ่าเออ
เออไม่เป็น
เออสรุปใช้เมาส์อะไร
เมาส์ไร้สายเว้ยเพื่อน
เออ
เมาส์ wireless สองจุดสี่กิกะเฮิรตซ์คุณภาพระดับพรีเมียม
ระบบ ดี พี ไอ ดี พี ไอ ความเร็วในการอะไรนะ
เอเอ
เอมาแล้วเอ
เอล่ะ
โอ้ยเฮียระเบิดเว้ย
เออ
เออ
คือแบบปล่อยระเบิด ยิงสู้ไม่ได้ปล่อยระเบิด
จะปล่อยใส่หน้ากูด้วย
แย่มาก
แต่เราโอเมน
นี่เราเจอยอน ฮิวโดซอน ไม่เห็นโดนใครเลย
มาเต็มเลยอ่ะ
กูเดี๋ยวกู
ใช่ไหม
Last player standing.
อะไรอะเมาส์
Spike down A.
ใหม่โอ้ทำได้แค่นี้
เอาต่อโอ้ไม่ทันวะโดน
ฟิวเดซันเลย
ฮิวโดซอนไปแล้วผี
กว่าว่ะอาม
ผีไม่โดนใครเลย
Look at me. I know that I am by
เพลงมึงต้องมาแล้วแหละ
อะไรอะเพลงอะไรเหรอ
นัดเพลงมึงล่ะ
เพลงอะไรวะ
ผ่านมาแล้วตั้ง
ผ่านมาแล้ว
ชิบหาย
ปีไอ้ตั้งแต่ตา
ขอโทษครับ
ก็ยังเจอศูนย์คิว
มึงพูดถึงใคร พูดถึงพี่ออยใช่ไหม
ขอโทษครับ
เอเหรออีกแล้วเหรอ
ไอ้
พี่ออยมีชุบไหมเนี่ย ไม่มีพี่ออย
เอว่ะ
อีกตาหนึ่ง
พี่ออยต้องฆ่าตัวหนึ่ง
ได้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 
พี่ออยทำได้อยู่แล้ว
นี่ไงนี่ไงตามอยู่ข้างหลังเลยหลังกล่องหลังกล่อง
เฮ้ยมันมากลางว่ะ
กูยิงไม่โดนวะไอ้เหี้ยไม่
กูดูบีนะ
เฮีย
เดี๋ยวเดี๋ยวไปนะ
ระวังหลังนะ
เรียบร้อยไม่ไปไม่ทันแล้วกลับแล้ว
Spike planted.
มาเลยมันมาทางนี้ ขึ้นมาตรงนี้แน่เลยวะกูว่าแล้วไงไอ้กำลังจะซุ่มเลย ไม่ทัน อะไรกันครับดีอ่ะ
Stand tall. We are Valorant. We are fighters.
เนี่ยอาร์มพี่ชุบได้
เออนี่ไงชุบได้แล้ว
สวยงามมาก
แต่แล้วพี่ออยก็มีอยู่แอะนี่ไงพี่ชุบได้แล้ว
ตาที่เก้าผ่านไป
ตาแรกเป็นไร
พี่อย่าบูลลี่พี่
แต่แต่มึงเป็นคนบอก
อุ้ยกูสโมองเฮียอะไรของกูไม่เนี่ย
You will
ไม่มี
kill my ally.
สรุปจุดไหน
สวยงามนะเอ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 
เอเหรอเอเอฝั่งไหนวะเอฝั่ง
มีโนโต้คนทัก
กูนัดแม่ง
ชิบิโตะเออ
เมื่อวานคิมิโตโนะ
ไม่ใช่เมื่อวานวันไหนวะนานแล้ว
คอมสัสๆเลย
ฉากแบบฉากแบบสี่
บีป่ะวะเดี๋ยวกูดูบีก่อนนะ
บีบี
เออมันไม่มีตรงนี้ เอ้ยมันมาแล้วมาแล้ว
I've got your trail.
อืม headshot
Spike down A.
นัดยิงหมดยิงหมดยิงหมด
ไม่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 อะไรมาหากูเนี่ยอะไรเนี่ยเฮ้ยอะไรอะไอ้เหี้ยกูโดน
ไปบีบีบียามไปบี
เอ้หายหมดแล้วนะเอ้ยมาละจิรัตจิรัตจิรัตมาละ
เออสวยงาม งานตีนไว้
ไอ้เหี้ยสองตัวไม่ไหววะ
เออสองสองเลย
Thirty seconds left.
จิรัตรอลอยแดดเลย ได้ไง
โอ้โหมันเข้าหัวได้ไงวะ
มันโกงเอ้าเราได้แค่สามเองเหรอ
เอาเพิ่งรู้
Enemies close. Eyes up.
ไม่ใช่สิอาม แบกหลังหักแน่
เฮ้ยพี่ออยตีไข่แตกแล้ว
พี่วอร์มอยู่
เออ
อันนี้หวยพวกนี้นี่จิรัตหนึ่งเก้าเนี่ย
ผ่านมาแล้วทั้งสิบตา แล้วเขาก็
ดึงคิว
มึงดูพี่เป้งกูขนาดพี่เป้งเล่นวันไหนนะครับเมื่อวานนะ
เดี๋ยวมึงจะบอกว่า
นัด
บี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 เฮ้ยเฮ้ยบีเข้าแล้วบีเข้าแล้ว
บีเข้าเหรอ
เออโอ้ยโดนหัว พี่ออยมีซุปซีวิตเด้อ
มันมีชุบอยู่ แต่ว่าจะเข้าไซยังไงก่อนตอนนี้
จี้อ้า
โอ้โห
อะไรอ่ะ
แล้วแม่งไม่ตายได้ไงวะ
พี่ออยพี่ออยมาเลยพี่ออยเติมผมหน่อย พี่ออย เออ สวย
ชุบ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 
Last player standing. Spike planted.
เออพี่ออยเก็บไปสองเลย
Last round in the half.
แล้วพาแกแต้มคิวดับเบิล
ตานี้พี่ต้องชุบให้ได้แล้วเว้ย
เอาวะแต่บางโป่ง first blood
เคยอยากได้เอโทรศัพท์วันพัดเกนชินว่ะเคยเห็นยัง
เออ
ทำอะไรอ่ะ
อ่าโทรศัพท์รู้จักวันพัดอยู่ใช่ปะ
เออเออเออ
มัน crossover เกนชินเลย
Scanning ahead.
แล้วแบบทำลายเกนชินอ่ะโคตรสวยทำลายน้องซูโคส
อ๋อไม่เห็นตาเลย นึกว่าจะทำลายอินาซึมะซะอีก
เออเนสมะ
มาสมาโกจะจะเล่นมุกเดียว
เอ๊ะ
อุ้ยโอ้
พี่กูไปแล้ววู้ฮู้โอ้จ้ว
โอ้โห
Last player standing.
อะไรวะเนี่ย ลบหกสิบ
ได้
งาม
ขวาขวา
เฮ้ย เอาว่ะ
Spike planted.
โอ้ยเทพอาไม่เข้าอะกอดดับบี้
แปดอ่ะ
Switching sides.
เอ้าพี่ก็ไม่ได้ชุบนี่
ให้มันแบบโจรน่ะเนี่ย
เออ
เออแบบโจรเนาะ
เอาระเบิดพี่เป้ง
โจรบุกรัวก็ชนะเราไป
เออ
อันไหนเอเหรอ
เอ
เป้งเอาระเบิดไปครับ ให้กูสโมกไหมให้กูสโมกบนนะ
สโมกไอ้ตรงหน้าต่างอะกับซีทีก็ได้ ตรงนี้ตรงนี้
โอเคเดี๋ยวสโมกก่อน
เดี๋ยวรออาร์ม smoke เสร็จแล้วเราค่อยพุ่งไปนะ
แล้วเราจะขึ้นบนไหมขึ้นบนไหม
ฉันพูดถึงได้อยู่นะ
อ้าว
โอเคไปแล้วเฮ้ยมีมีลูกพ่อมา
Enemy spotted A.
จ้าไอ้ตันกูค่อยหิวหน่อย
Healing.
ไป
Shot down.
มาเข้า
อ๋อ
Spike down.
เอาตกใจพี่อ๋อยบ้าอี
ไอ้ระเบิดตก
ข้างบนพี่ข้างบน
Enemy spotted.
เอ้ยข้างหน้าทางนู้นมีตัวหนึ่งอะสวยเอาวะพี่อ๋อยเอาเรื่องวะ
Last player standing.
โหมันซ้อนตัวหนึ่งว่ะโอ้ทางนี้ก็มีกูแม่งโดนสองทางชิบหายกระสุนหมดมาพี่เดี๋ยวกูมาเองเออกูจะสู้เลยไม่สามตัวกระสุนหมด
เฮ้ยเราแผนแผนแผนนี้ดีกว่า fake bomb
จะเอา
อะไรนะ
ใช่ไป B ไป B
Here.
ไป B ไป B ทำไมไปทางนู้นเออตามเพื่อนไปนัด
ครับผม
สวยงามคนที่ไป fake มันต้องมีประสบการณ์ในการ
สามารถเข้าไปเองหมดเลย
fake สูง
ระเบิดกระตุก
สรุปแตก
น้อยคนที่จะทำได้
แล้วต้องมีแบบระเบิดอุ้ยไอ้บาทจากนี้จริงมาทางนี้จริง
ยิงดอกเดียวสัตว์เอ้ย
เป็นไป
ยิงคุมเลยมาแล้วเจ็ด
Barrier created.
เอา
อะไรมึงจะว่าอะไรพี่อ๋อย
หลังมานะ
ย้ายไซด์ได้นะ ถ้าทำได้
กูกำลังไปมันวิ่งผ่านนี่เต็มเลยทีละ
หาย
ชิบหายแล้ว
มัน
อีเกิดอะไรขึ้น
ทำไมเฟสมันวิ่งเร็วจังเลย
มันโป๊
เฮ้ยอาร์มอาร์มแก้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 
เฮ้อ
แม่ง
มีแค่ปืนกระจอก
เออ
โอ้ย
Who are we to disobey?
นั่นแหละพวกนี้แม่งแผนอันนี้ไม่ได้ผลว่ะ
มันมาเร็วเจมันมาเร็วจังวะ
มันวิ่งอ่ะเออวิ่งเร็วมาก
เราเอาแผน
แบบ
เออีกรอบหนึ่งแล้วกันนะ ไม่ต้องสโมก
ให้กู
เอากูลืมซื้อปืนแป๊บนึง
เออเออแฟดตรงนี้แฟดแฟดตรงด้านบนอ่ะ
โอเค
กูซื้อไปแล้ววะเนี่ยลืมลืม
ไป ลุย
Revealing area.
มันซีทีอยู่หนึ่งนะ อ้าว
ไม่มีใครเข้าใช้กับกูเลย
เดี๋ยวพี่โอ้ตายไม่นะ
เออ
Last player standing.
เฮ้ยเอาเด็ก
แม่ลอยมาแต่ไกล
เกือบสวยแล้ว
Match point.
แปดปล่อยแล้ววะไม่ได้หมายถึงเขานะไม่หมายถึงเรานะหมายถึงเขา
เล่นสไนด์ทำไมกัน
แตก
เอาจริงด้วยบุกกลางแล้วกันบุกกลางบุกกลาง
อะไรมาวะ
อันนี้มันยิงแล้วมันสับปืนได้ไหม
เฮ้ยเอาเรื่องไว้เราจะใช้สูตรนั่นเลยเราจะใช้สูตรสับปืนไวกันเหรอ
Revealing area.
ว้าวมีซ้าย
อุ้ยแม่งเจ็ดกระโดด
เอ้า
โอ้โห
มองไม่เห็นว่ะ
เลย
ยิงมั่วแล้วกัน
เอ้า
โอ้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 
อะไรวะเนี่ย
Spike down B.
มั่วซั่วมากเลย
เอ้า
Last player standing.
เออไหนจะไดอะสไดสไดมันเปลี่ยนกันเป็นกลวะ
ด้านบนสวัสดีครับฮัลโหล
เออ
นัดมึงจะดัดเสียงทำเพื่อ
อะไร
One enemy remaining.
ไอ้ไอ้นะเสียงอะไร
ทำไงดี
วางดิ
ไอพี่เปามาแล้วนี่ไง
จุดที่ปลอดภัยที่สุด
เปาเล่นเปล่า
โบ๊ะ
thirty seconds left.
เปาฮัลโหล
ฮัลโหล
เปาเล่นไหมครับ ว่างว่างผมกำลังจะไปอะ
ว่างเมื่อกี้ผมนัดไล่เบอร์นัดไปให้
ใช่แล้วผมแบบ
ทำไมไม่ไล่อาร์มไป
ได้ไงเปิดเผยความจริงถ้ารู้พี่เปาก่อนแอบอะ
ดีจัง
อาไม่ไปยอมไม่ไป
เออ
เนาะ
มึงอะไม่ง้อพี่เปามึงอะเนี่ยจริง
เออเล่นไม่เป็น
เออ เอามาพี่เป้ามาเลย ทุกคน ไม่ต้องคิดถึงผมนะ
ไม่ต้องห่วงนะ หลับให้สบาย
อะไรนะพี่
ผมไม่ต้องห่วงทางนี้ หลับให้สบาย
<laughs> เฮ้ยเอาเรื่องว่ะ
อื
เจ็บได้ก็ตายไม่เดินแบบตู้ไม่ได้หมด เรียบร้อย
อย่างเน้นเกมนี้บอกเลย
เอาอามึงเป็นไรเนี่ยพี่เป่ามามึงไม่มึงไม่จบแบตให้เขาอ่ะ
เออ
แมทอะไรวะ
เนี่ย มันแบตพอยต์เมื่อกี้อ่ะมึงน่าจะแพ้เมื่อกี้ เราจะได้เล่นเลยเออ
แต่ว่า
เออเหี้ยมาก
มึงเนี่ยเออแย่ปะอู้แย่แย่แย่
แบบพอพอรู้
เนี่ย เออมึงพอรู้ว่าเออพอรู้ว่ากูจะไปแล้วพี่เป่าจะมามึงเนี่ยแบบ อะไรกันเนี่ยมึงเก่งขึ้นมาทันทีอะไรกัน
เดี๋ยวจะวาร์ปไปข้างหลังมันดีกว่า
ไม่เอาอะวางไปข้างหลังแล้ว
ตัวมันไปเยอะ
ไม่เห็น
ผีกูปะผม
เห็นอะไรปะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ไอ้
ไม่โดนเลยไม่โดนเลย
โอ้หลังหลัง
มีสอง สามตัวนะ
Player standing. Spike down mid.
โอ้ไม่นะ
I've got your trail.
เอาเก็บสีนี่แบบ
Defenders win.
โอ้
อีจี อีจีอยู่ทีมเยอะ
ให้ให้เอามาเล่นไง
เออ
รีบจบ
ใช่
จบเดี๋ยวพี่เปารอนาน
ใช่เดี๋ยวพี่เปารอด่านกินไม่ได้เพย์หรอกนะใช่ไหม ไม่จะไม่เพย์นะ ไปเดี๋ยวออกแล้วเปามาเลยครับ
ได้หรอ
ได้แล้วครับผม
บ๊ายบาย